มาต่อนะครับ นะฮะ นี่ปวดศีรษะนวดอะไรต่อครับนอกจากพื้นฐานบ่า แล้วก็สัญญาณ 4 5 หลังเน้นสัญญาณ5จะนวดอะไรอีกอ้าวแล้วนึก น่าจะนวดอะไรอีก อันนี้กลับต้องนวดสัญญาณ4ไหล สัญญาณ4ไหลไปไหน สัญญาณ4ไหลตรงเนี้ย ร่องไหปลาร้า นะเพราะว่าถ้าเราสัญญาณ4ไหลเนี่ยสามารถบังคับทิศทางแรงได้ปกติแล้วก็จะลงไปที่ไหน สะบักนะฮะแต่ทั้งจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าขยับนิดเดียวจะขึ้นข้างบนที่ตอนเราฝึกจำได้ไหม ทีเอ้ยทำไมขึ้นข้างบนทำไมขึ้นข้างบนนะเราอาจจะต้องขยับหาเพราะจริงๆสัญญาณ4ไหลมันลงส่วนใหญ่มันจะลงล่างนั้นเราอยู่ที่กัน ที่ไหนครับบังคับ บังคับทิศทางแรงหรือนิ้วของเรา นะบังคับเราอยากจะให้มันแล่นไปตรงไหนก็ปรับนิ้วขึ้นไปบางทีเป็นจุดจุดเดียวกันแหละ นี่ไม่ได้มาวันนั้นนะฮะเราสามารถปรับทิศทางแรงได้ ให้มันบังคับขึ้นไปทิศทางไหน นะ สัญญาณ4ไหล แล้วก็อย่าลืมต้องนวดอะไรครับศีรษะด้านหน้าและด้านหลัง นะถ้าปวดศีรษะก็ใช้1 2และ5ศีรษะด้านหลัง1 2อยู่ตรงไหนครับสัญญาณ1อยู่ด้านไหน ขวาสัญญาณ2ซ้ายสัญญาณ5อยู่ไหน ก็คือจุด กำด้น ครับ นะเพื่อจะ แต่ถามว่า <coughs> จริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยเขานวดแค่นี้เอาไปสอบแต่ในทางความเป็นจริงเนี่ย เราต้องตรวจทั้งหมด เช็คสัญญาณไหล่สัญญาณ2สัญญาณ3เช็คเมื่อกี้สัญญาณจริงๆเราต้องใช้เส้นของศาสตร์รังสีทวารีอะไรต่างๆอีทาปิงคลาด้วย นะจริงๆต้องไล่เส้นละเอียดเลยนะอีทาชิดกระดูกด้านซ้ายปิงคลาชิดกระดูกด้านขวา เส้น2เส้นปัตตคาต ใช่ไหมแล่นไหมหรือจุดแถวฐานกระโหลกทั้งหมดดูตรงไหนที่มันแล่นไปที่เขามีอาการ ถ้าจุดไหนที่กดแล้วมีแล่นน่ะต้องแก้จุดนั้น คือการจะแก้จุดก็คือเราต้องเช็คหาสาเหตุก่อน หาว่าจุดไหนที่มันแล่นไปที่เขามีอาการนั่นแหละจุดนั้นที่คือจุดรักษาแต่ความที่ว่าเราจะใช้มากน้อยขนาดไหนต้องปรับ มากไปก็ระบม น้อยไปก็ไม่ได้ผล เป็นไหม นี่แหละอันนี้คือความพอดีหายังไง นะครับหรืออาจจะต้องเน้น แนวข้างลำคอนะฮะ ที่เมื่อกี้ของ ที่กดให้นะฮะมันก็ขึ้นหัวขึ้นตาเลย สันนิบาตหนังตาตกเป็นไงฮะหนังตา ลืมตาไม่ขึ้นนะครับ สาเหตุก็อาจจะอย่างที่บอกเกิดจากหลายๆสาเหตุอาจจะเกิดจากลมพัดอาจจะเกิดจากเชื้อโรคอาจจะเกิดจากกระทบความร้อนความเย็นหรือกระทบกระเทือนบริเวณประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณตานะครับบริเวณก็โดยเฉพาะมันจะมีเส้นประสาทตรงหน้าหูเนี่ย นะบางทีโดนตบแรงๆก็ เป็นได้เหมือนกันนะหรือโดนปะทะลมแรงๆนะครับหรือนอนมีวันนั้นลูกศิษย์โทรมาตอนเช้า อาจารย์แม่หนูลืมตาไม่ขึ้นยะยิ้มไม่ได้ข้างหนึ่ง ทำไมไหม นอนทับ คนอายุสูงนอนทับนานครับนอนตะแคงเนี่ย พอมันไปทับเส้นประสาทตรงเนี้ย นะระวังนะนอนตะแคงมากๆถ้าเจอแข็งๆแล้วมันทับนะแล้วไขมันเราน้อยลงอายุเรามากขึ้นเนื้อก็น้อยลงใช่ไหมมันก็โดนเส้นประสาทเส้นประสาทมันก็ช้ำทำให้สั่งการไม่ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเอาผ้า เอา ข้าวร้อนๆห่อผ้านะแล้วคอยประคบนวดเบาๆเดี๋ยวก็ฟื้นนะครับบางคนก็ตกใจไปหาหมอโอเค แล้วก็นวดแนวโค้งคอ แนวโค้งคอนะครับ แล้วก็อย่าลืมศีรษะด้านหน้าด้านหลังด้วย ศีรษะด้านหลัง1 2เน้นสัญญาณ5นะครับ จุดจอมประสาทอยู่ตรงไหน กึ่งกลางเลยภาษาจีน จุดจีนเขาเรียกจุดไปหุ้ย นะทำให้จุดนี้ทำให้สมองดี นะถ้ากดนวดแล้วช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับสมองทั้งหมดจุดกึ่งกลางเนี่ยเป็นแนวตัดระหว่างเส้นเหนือหูกับ เส้นกำด้นใช่ไหมแนวเส้นกำด้นเป็นรอยตัด เดินเส้นหลักเส้นรองคืออะไร เส้นรองก็จะมีเป็นเส้นข้างกำด้น เราเรียนเฉลยศักดิ์ไปแล้วใช่ไหม มีเส้นข้างกำด้นไล่ลงมานะครับ เส้นหลักก็คือเส้นกำด้นแล้วก็กดจุดจอมประสาท นะฮะ ด้านหน้าต้องนวดไหม มันอยู่ด้านหน้าก็ต้องนวดเลย นะต้องนวดด้านศีรษะด้านหลังด้านหน้าด้วย ด้านหน้าก็ต้องสัญญาณ1สัญญาณ2สัญญาณ1 2อยู่ตรงไหนด้านหน้า หัวคิ้วนะฮะหัวคิ้วนี่ กดแล่นไปที่ไหน ที่ตาเลยเข้าเบ้าตาเลยเห็นไหม ช่วยแก้เกี่ยวกับโรคตาเพราะฉะนั้นมันโรคตาเราก็ต้องใช้สัญญาณ1สัญญาณ2แล้วก็เดินเส้นขอบตาล่างนะก็เดินนวดเส้นขอบตาล่างตรงนี้นวดไป นะครับ ศีรษะสัญญาณ3สัญญาณ3สัญญาณ4ศีรษะด้านหน้าอยู่ตรงไหน3 4ตรงหน้าหูที่อาจารย์บอกแล้วจุดนี้จะเป็นจุดของ ศูนย์รวมของเส้นประสาทที่วิ่งมันเลี้ยงหน้า จุดนี้จะเป็นเส้นประสาท คู่ที่ ไหนรู้ไหม มันเป็นความรู้สึกของคู่ที่5แล้วก็นะครับเป็นเส้นประสาทคู่ที่5รับความรู้สึกบางคนจะชาหน้าไม่รู้สึกด้วยซ้ำ ต้องนวด แต่ถ้าเส้นที่ควบคุมการหลับลืมตานี่เป็นเส้นที่คู่ที่7เส้นประสาทสมองคู่ที่7นะครับ หรือเราเรียกอย่างเราเรียกเบลพาวซี่อะไรพวกนี้นะฮะ เปิดประตูลมขมับคืออะไร ก็กดขมับ กดค้างไว้เท่าไหร่ ประมาณ30วินาทีนะคาบใหญ่ นะครับกดแล้วช่วย นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรในการรักษาโรคสันนิบาตหนังตาตก นะอะไรมันอยู่ตรงไหนเราก็เชื่อมโยงถ้าเราจำจุดสัญญาณได้พื้นฐานได้ ต่อไปเป็นโรคนี่ฮะ สันนิบาต มือตก ปกติเราจะกระดกข้อมือได้ วันดีคืนดีตื่นขึ้นมาโอ้ยกระดกข้อมือไม่ขึ้น <laughs> นะกระดกข้อมือไม่ขึ้นส่วนใหญ่เขาบอกว่า wrist drop นะฮะ wrist แปลว่าข้อมือ drop แปลว่าตกเขาก็เรียกโรค wrist drop ก็คือกระดกข้อมือไม่ขึ้นนั่นเอง มักจะเกิดจากเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะเกิดจากเขาเรียกโรคอย่าง Saturday night palsy Saturday ก็คือวันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยกินเหล้ากินอะไรแล้วก็นอนทับแขนตัวเอง พอกินเหล้าก็นอนฟบ กับโต๊ะกับอะไรเงี้ยแล้วก็กดเพราะมันมีเส้นประสาทอยู่ด้านนี้ ที่มาควบคุมกล้ามเนื้อทำให้กระดกอย่างนี้พอกดนานๆเส้นประสาทมันก็ไม่ทำงาน ตื่นขึ้นมาก็เลยกระดกข้อมือไม่ขึ้น
เคยเป็นไหม ไม่เป็น
<laughs> ไม่นอนท่านี้ <laughs>
ค่ะ
นะครับ wrist drop น่าตกใจไหมกระดกเฮ้ยตื่นมากระดกไม่ขึ้นนะเฮ้ยเป็นอัมพาตเหรอวะ น่าตกใจนะมันก็น่าตกใจแต่จริงๆแล้วมันเกิดถ้าเราซักประวัติแล้วเอ้ยเพิ่งเป็นเมื่อคืนเพิ่งเป็นนะครับไม่มีโรคอะไรรุนแรงหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยาก นะก็ต้องนวดแก้ นวดอะไรบ้าง แขน นะด้านในพื้นฐานแขนด้านใน นะสัญญาณ 1-5 เน้นสัญญาณ 2 กับสัญญาณ 4 สัญญาณ 2 ก็คือเปิดลมตรงนี้สัญญาณ 4 ก็คือ ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ1 ใน 3 ของปลายแขน
หนึ่งสอง สามสี่
เน้นสัญญาณ 2 กับสัญญาณ 4 2 กับ 4 3 อยู่ตรงข้อพับใช่ไหม3 อยู่ตรงข้อพับ แล้วก็นวดสัญญาณ 5 จุดแยกที่ข้อมือและใจกลางฝ่ามือนวดที่ไหนครับสัญญาณลูกที่ข้อมือที่สอนไปแล้ว สัญญาณลูก 5 จุด1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับแล้วก็นวดจุดกลางฝ่ามือด้วย
แค่นี้ก็หายแล้ว
ถ้าบวมถ้านิ้วบวมนะให้นวดจุดข้อนิ้วทุกข้อเดินเส้นข้างนิ้วก็นวดตามข้อด้วยถ้าบางคนมีลมมันเดินไม่สะดวกมันจะบวมตามข้อนิ้ว นะครับลมเพราะว่า เส้นเลือดเส้นอะไรมันอาจจะมีการคั่งตัวมีบวมก็นวดไล่ นวดตามข้อแล้วก็ไล่ตามขอบเส้น ค่ะตามข้อเลย แล้วก็พื้นฐานแขนด้านนอกเห็นไหมมันเกี่ยวกับแขนต้องเน้นจริงๆสันนิบาตข้อมือตกเนี่ยต้องเน้นแขนด้านนอกเพราะว่ากล้ามเนื้อมันอยู่แนวด้านนอก นะครับ สัญญาณ5แขนด้านนอกเน้นที่สัญญาณ5กึ่งกลาง นะแขนด้านนอกแล้วก็ต้องให้ความร้อนประคบ นะอาจจะนวดน้ำมันแล้วก็สอนให้เขาเอ็กซ์ไซส์ให้ลองพยายามกระดกให้สั่ง ให้เขาฝึกทำ นะต้องใช้ สมองเนี่ยสั่งด้วย นะนี่เป็นเพิ่มเติมทางแผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะฝึก training ด้วย นะพอเริ่มเห็นกระดกได้ก็เริ่มให้ เขาเอ็กซ์ไซส์มากขึ้นมากขึ้น ให้กล้ามเนื้อมันทำงาน อันนี้ก็คือสันนิบาตมือตกหรือเรียกว่า wrist drop wrist drop หรือเราเรียก เรียกสันนิบาตมือตกนะท่าน ต่อไป foot drop foot แปลว่าเท้า นะปลายเท้าตกข้อเท้าตกกระดกไม่ขึ้น
จานอันเมื่อกี้ยังเขียนไม่ทันเลยอ่ะ
หนังสือเรามี ในเล่มใหญ่มีไหม ฮะ
เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย
งานจดย่อๆจดย่อๆจดย่อๆได้
แขนมาขาเฉยจะดู
<laughs> เป็นแขนไปนวดขาคงจะหาย <laughs>
สอนอยู่แขน แต่ละขา
โอเค เมาค้างใช่ไหม ถ้าเป็นที่ขา ไม่รู้ใครนอนทับนะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ถ้าตัวเองมันต้องทับแขนตัวเองถ้าเราเป็นที่ขานี่ใครมานอนทับวะไม่รู้ตีนเพื่อนหรือตัวเพื่อน เมากันนอนนี่เละเคคาตื่นมา สันนิบาตตีนตกนะเราเรียกอย่างว่า foot drop นะ foot แปลว่าเท้า ข้อเท้ากระดกไม่ขึ้นคล้ายๆกันลักษณะแต่ตรงนี้ข้อเท้าเนี่ยเส้นที่ควบคุมคือเส้นไหนครับมีตั้งแต่กระดูกสันหลังเลยนะมีเส้นจากหลังมาเลย วิ่งลงมาที่สะโพกผ่านข้อเข่าผ่านลงไปล่างเพราะฉะนั้นการที่ foot drop เนี่ยสามารถเป็นได้หลายสาเหตุในทางแผนปัจจุบันเราเนี่ย นะครับบางคนกระดูกทับเส้นประสาทก็กระดกไม่ขึ้น นะ หรือบางคนโดนนวดมากนวดที่สันหน้าแข้งมากนวดแรงจัด เพราะว่าตรงสันหน้าแข้งมีเส้นประสาทที่วิ่งไปเลี้ยงข้อเท้า ที่เรานวดแรงมากระดกไม่ขึ้นเลยนะ นั้นการนวดเนี่ยถึงเป็นแบบแต่เส้นประสาทมันมักจะถูกลอดอยู่ใต้กล้ามเนื้อ จะตรงกล้ามเนื้อบังไว้มันจะอยู่ลึกติดกระดูก บางคนพวกเรามีวิชาบางวิชาแงะเข้าไปอีกไปหามันอีกต้องแป๊บแป๊บต้องแบบวิ่งแบบไฟฟ้าช็อตถึงจะมันนั่นแหละระวัง ไปโดนเส้นประสาทเขาเหมือนไฟฟ้า มันจะสั่งงานกล้ามเนื้อไม่ได้มันก็จะกระดกไม่ขึ้น ที่นวดรุนแรงเกินไปก็เป็นครับที่เจอนะ มันต้องระวังด้วยการนวดต้องพอเหมาะไม่ใช่นั่นเกินไปแล้วบางคนกล้ามเนื้อเขาบางไง กล้ามเนื้อเขาบางไม่หนาไขมันน้อยเป็นไงครับเรานวดแรงๆติดกระดูกไหม ติดกระดูกโดนเส้นประสาทเขา ถ้าเขารู้สึกช็อตไฟฟ้าวิ่งอะไรเงี้ยต้อง แสดงว่าคุณกำลังนวดเส้นประสาทเขาแล้ว ถ้านวดที่พอเหมาะดีครับ เส้นประสาทไม่ใช่ไม่กระตุ้นไม่ได้ หมอโบราณหลายคนงัดเข้าไปใน ร่องรักแร้ไหปลาร้า เข้าไปดีดเส้นประสาทถ้าทำพอเหมาะรักษาแต่ถ้าทำมากเกินไปเส้นประสาทช้ำหรืออักเสบคนไข้จะมีปัญหา ยกไม่ขึ้น ความพอดีอยู่ตรงไหน ตรงนี้แหละเป็นถึงเรื่องลำบาก นั้นจะคุณได้ยินว่าหมอแต่ละคนจะถนัดโอ้ยบางคนล้วงเข้าไปเลยงัดตรงนั้นดีดตึ้ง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 วิ่งกันจืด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  นะเก่งมากเลยหมอคนนี้ ได้แต่ถ้าขาดความชำนาญและความเกินความพอดีเป็นเกิดปัญหาตามมา ตรงนี้นั่นเอง ถามว่าทำได้ไหมจุดอันตรายเป็นจุดที่รักษาที่ดีที่สุด อย่างมีวิชาหนึ่งเคยเล่าให้ฟังอย่างว่าเส้นเลือดสองเส้นเนี่ย พวกจับเลยจึ๊ด พอจับแล้วเลือดมันขึ้นสมองไม่พอใช่ไหมคนไข้จะรู้สึกอุ้ยอยากจะหลับโง่เนี่ยอย่างนี้เลยฮะสลบสักพักหนึ่งอะ แล้วเขาปล่อยพอปล่อยปั๊บเหมือนมันเลือดมันโฟลวิ่งสมอง คนไข้ก็เหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นมา
หายเลย
มันจะรู้สึกดีขึ้นคนที่โรค ความจำมึนงงหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ถามว่าความพอดีอยู่ตรงไหน
ไม่ได้เคิร์ฟมันยังไม่ปล่อย
มิแต่หมอนี่ควรมาก มันพอคนไข้สลบมันไปปลดสร้อยเขา อยู่สมาคมจันรู้มาก่อน มันเอานาฬิกาเข้าไปอีกแม่งกวนแล้วเสร็จแล้วบังคับขายยาพอตื่นมากำลังงงๆเนี่ย กำลังงงขายยากระปุก 2,500 กระปุกพอลูกศิษย์ผมซื้อไปกินไปลองซื้อไปกินปรากฏว่ากินไม่กี่วันลาขึ้นเต็มเลย มาบอกอาจารย์ใหญ่บอก <laughs> ไปโดนไปลองวิชาเขา เขาทำนี้นะ ทำท่าคุณมานั่งตรงข้าม วาดปับปับปับทำไล่นะแล้วก็กดตรงนี้จริงๆไม่มีอะไรคือกดเส้นเลือด นะผมก็บอก
เอออาจารย์แล้ววิชาที่เขาตบตบกันที่ตบ
ตบก็เป็นของจีนเขา การตบเนี่ยก็ได้ก็รักษาได้
ตบอะไร
ตบตัวเนี่ยตบตามหน้าตามตัวตามเนื้อเนี่ย
จบเพียง
ร่างกายมีขบวนการรักษาอยู่ตัวหนึ่งก็คือ เวลาที่ร่างกายได้รับบาดเจ็บตรงจุดไหนเนี่ยร่างกายจะมีขบวนการเอาเลือดเอาอะไรต่างๆมาซ่อม นะเรานวดเราก็ตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงถูกไหม แต่บางคนมีวิชาที่ใช้ความรุนแรงเข้าไปกระทำ เหมือนกับบ้านเรากำลังพังตรงเนี้ยเราก็ต้องอย่างไม่กี่วันเนี่ยหลังคาบ้านผมลงผมต้องหยุดงานหยุดอะไรลงไปดูไปแล้วเราก็ต้องระดมสรรพกำลังไปรักษาไปทำงานถูกไหม ร่างกายเราก็เหมือนกันตรงไหนบาดเจ็บมันก็จะมีขบวนการไปซ่อม งั้นคนที่เจ็บโรคพวกนี้เขาก็เหมือนกับสร้างใหม่เขาเรียกว่า เขาใช้การตบใช้ความรุนแรงเข้าไปเหมือนให้ร่างกายมันบาดเจ็บ พอบาดเจ็บร่างกายเป็นไงรู้สึกว่าตัวเองบาดเจ็บก็เหมือนคนเรามันต้องการมีชีวิตรอดไหม ต้องการอยู่มันก็มีขบวนการที่ส่ง เอาไว้ส่งอะไรต่างๆเข้าไปช่วยซ่อมแซมนั่นเอง บางคนถึงดีขึ้นไงฮะ งั้นไปโดนตบซะหน่อยก็ได้หาย <laughs> อันนี้ก็
ก็ตกแพงนะอาจารย์แล้วก็5 ล้าน8 ล้าน
โอ้โหนั่นแหละก็เป็นไม่รู้ก็ว่ากันไปของจีนนะเป็นศาสตร์ของจีนเขาเป็น
คนไทยนะอาจารย์
ก็นั่นแหละไปรับจีนมา
นี่ก็บอกปู่ย่าตายาย
ไม่มีหรอกของไทยไม่มีหรอกของจีน
ของบรรพบุรุษ
เคย ถ้าไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ก็โดนกองประกอบโรคศิลป์ก็ตามจับจนนั้นมีดังๆอ่ะ มาตบกันตามห้างเลยนะ กองประกอบโรคศิลป์ก็ไล่จับกัน
ค่าเรียนเป็นล้านนะ
โอ้ <laughs> ไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก <laughs> แล้วแต่ ตกใจเป็นล้าน <laughs> อ่ะสันนิบาตตีนตกนะครับต่อนวดอะไรดีครับ พื้นฐานขา ต่อไปอ่ะลองนึกดินวดอะไร นวดอะไรพื้นฐานอะไรก่อน ขาอะไร เน้นสัญญาณไหน ดูใช่ไหมขาด้านนอกใช่ แล้วก็เดินเส้นขอบเท้าด้วยเขาจะมีเดินเนี่ยขอบเท้าด้านในเนี่ยเดินเนี่ยตามเส้นคือนวดตามขอบ ด้วย เขาเรียกเดินเส้นขอบเท้านะครับ
ขอบในเนื้อสองสีใช่ไหมอาจารย์
ตรงนี้สองสีขอบด้านในด้านนอกนะครับ แล้วนวดอะไรต่อนึกเร็ว นวดอะไรต่อ
ขาด้านใน
ด้านในมันมีนอกก็ต้องมีใน <laughs> ด้านในเดินเส้นบาทาทึก เส้นบาทาทึกคือเส้นขอบด้านเท้าด้านใน ถ้าขาด้านนอกก็เดินเส้นขอบเท้าด้านนอกก็เล่นเส้นขอบเท้าด้านนอกแต่เส้นขาด้านขอบฝ่าเท้าด้านในเราเรียกเส้นบาทาทึก นะเส้นบาทาทึก
อันนี้มันเส้นกับรัฐลีเหรอ
ไม่ใช่ครับ อ๋อนี่มันเป็นกรัตลีมันจะมาตรงกลางแต่นี่ก็จะเป็นเส้นของ
โอ้ใช่ละ
สัตว์ราศีทวารีพวกนั้น
วิ่งลง
นะฮะบาทาทึก ถ้าบวมถ้านิ้วเท้าบวมหรืออะไรก็นวดข้างนิ้วและข้อด้วยนี่ก็กรณีถ้าบวมถ้าไม่มีอะไรก็นวดพื้นฐานขาเปิดลมขาด้านนอกขาด้านในเน้นแนวเส้นขอบเท้าแค่นั้นเอง ขาด้านนอกก็ควรจะเน้นนั้นสัญญาณด้าน5สัญญาณ5อะไรด้วย ในบางตำราก็ละเอียดกว่านี้นะครับของราชสำนักแต่ตัวนี้จะคร่าวๆในเล่มใหญ่เนี่ยแต่ก็ใช้เป็นหลักในการสอบ ก็ตอบได้ไม่ผิด แล้วเราควรจะทำอะไรด้วยครับ ให้เขาฝึกกระดกครับ ให้ลองทำที่กระดกที่ฝึกด้วย นะให้เขาฝึกกระดก กระดกอาจจะใช้ความร้อนประคบใช่ไหมอันนั้นเป็นตัวเสริมมาอาหารการกินการบริหารร่างกายเสริมเข้าไป ต่อไปดานลม ดานลมคืออะไร ดานลมคืออะไร คนไหนเราจึงจะเรียกว่าดานลม
ท้อง
ท้องแข็ง แล้วเคาะท้องจะเป็นไง โอ้ดังก้องก้องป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 องแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเป็นดานลมนี่แสดงว่าเรื้อรัง เป็นมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเป็นหรอกถ้าเราเพิ่งเป็นหน่อยๆอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อธรรมดาแต่โรคพวกนี้เรื้อรังเป็นอยู่บ่อยๆแล้วจนท้องแข็งเป็นดานเลยดานก็คือเป็นแผ่นๆ แต่บางคนเป็นเถาก็คือเป็นเส้นๆแข็ง ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นดานนี่เป็นแผ่นเลย แล้วเคาะดูลมจะเยอะแล้วจะมักจะมีปัญหาท้องผูกเรื้อรัง จุดเด่นของเขานะ ท้องผูกเรื้อรังเคยออกข้อสอบเมื่อปีนู้นเหมือนกัน
อาจารย์ถ้าเกิดเป็นดานลมแต่ท้องก็ไม่ผูกเนี่ยล่ะ
อันนั้นลมเยอะจากธาตุลมจากโรคอื่นแต่ยังไม่ แต่ถ้าดานลมจะต้องท้องผูก นะจะไปด้วยกัน แต่ถ้าลมเยอะอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นได้อีก นะอาหารการกินหรือเกิดจากธาตุคนนั้นเป็นคนธาตุลม หรือมีความผิดปกติภายในก็แล้วแต่ แต่ถ้าดานลมต้องท้องผูก ถ่ายเป็นขี้แพะมั่งอะไรบ้าง นี่ นั้นเวลารักษาเรานอกจากจะนวดเราต้องรักษาอะไรด้วย พฤติกรรมด้วยไหม อาหารการกินการแก้การท้องผูกหรือถ้าเรามีความรู้เรื่องยาเราก็ต้องให้ยา ถ่ายยาระบายถูกไหม มันต้องแก้ตรงต้นเหตุด้วย จริงๆถามว่าหมอนวดจบใบประกอบโรคศิลป์คุณจ่ายยาได้ไหม คุณว่าคุณจ่ายยาได้ไหม
ได้
จ่ายยาได้สำหรับคนไข้ของเราใช่ไหมอาจารย์
ได้บางส่วน
ใช่ปกติหมอนวดทั่วไปเนี่ยจะจ่ายยาไม่ได้แต่หลักสูตร800ชั่วโมงเนี่ย นะหลักสูตร800ชั่วโมงเนี่ยจ่ายยาได้แต่เป็นยาที่1เป็นยาสามัญประจำบ้าน2เป็นยาที่ประกาศไว้ ในบัญชียาหลักไว้จะมีให้ดูว่าคุณจะจ่ายยาอะไรได้บ้างเป็นยาเหมือนยากึ่งสำเร็จ แต่ถ้าเป็นยาจัดยาอะไรเหมือนอย่างอาจารย์เนี่ยคนไม่ได้นี่จะต้องเป็นหมอเวช เข้าใจไหม อาจจะต้องมียาสำเร็จได้ยาเกี่ยวกับเส้นเยอะอะไรเนี่ยจริงๆคุณมีใบประกอบโรคศิลป์คุณก็มีความเป็นหมอที่จะจ่ายยาคนไข้ระดับได้มึงนี้ได้ ยาแก้เส้นยาท้องผูกยาระบายยาธรณีสันตคาต อย่างเงี้ย เพราะบางทีเรานวดอย่างเดียวแก้ได้ไหมไม่ได้